สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG2 super samkok นะครับ <coughs> ก็โอเคนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้านะครับสิบห้าเมษายนนะครับก็เป็นวันสุดท้ายของวันสงกรานต์นะฮะแล้วก็เป็น วันที่ วัยทำงานจะต้องกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ พี่สาวผมก็เพิ่งกลับวันนี้นะฮะกลับจังหวัดอุบลนะครับ ก็โอเคนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบห้าใช่ไหมฮะที่ผมไปที่ผมเห็นใน แฟนเพจของทางเกม OMG2 นะครับเขาบอกว่า วันที่สิบห้าเนี่ยเขาจะแจกเป็น แฟชั่น แฟชั่นแดงเลยนะครับแฟชั่นแดง แล้วก็มีฉายานะครับ แล้วก็จะมียากายแล้วก็ยาอึดอีกอย่างละยี่สิบฮะยี่สิบก้อนนะครับหนึ่งก้อนก็ประมาณยี่สิบห้าหน่วยนะฮะก็เยอะอยู่นะครับ เขาแจกของค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้เนี่ยสังเกตพลังลบผมนะฮะเพิ่มมาเป็นแสนเลยนะครับ จากเท่าไหร่เอ่ยจาก สองแสนห้าหรือเปล่า จาก สองแสนสี่หรือ สองแสนห้าผมจำไม่ได้ไม่ใช่ สองแสนสิสองล้านเออ จากสองล้านกว่าๆนะครับขึ้นมาสองล้านหก skin แดงนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู skin แดงเนี่ยผมเลือกเป็น skin เนี่ยฮะเป็น skin มังกรน้ำแข็งนะฮะ หรือเป็นชุดแฟชั่นนะครับหรือเรียกว่า skin ก็ได้นะ เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ ในกล่องเลือกเนี่ยมันจะมีอยู่สาม skin skin ที่หนึ่ง คือ skin นี้นะครับผีและเทพเจ้านะครับจะเป็น skin แบบนี้นะฮะอ่ะผมกดสลับเปลี่ยนอ่ะนี่ รูปแบบถ้าเป็นสลับเปลี่ยนแบบนี้ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคนี่คือ skin ที่หนึ่งที่ในกล่องเขามีนะฮะส่วน skin ที่สองจะเป็น skin นี้นะครับนี่ อารมณ์เหมือนจิวยี่เลยนะฮะ ก็จะมีพินหรือเปล่าเรียกว่าพินหรือเรียกว่ากูเจิง หรือเรียกว่าอะไรนี่แหละนะฮะก็จะเป็นมังกรเขียวนะฮะ จะมาเป็นธีมมังกรสีเขียวเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง skin ที่มีในกล่องก็เป็น skin นี้นะฮะเป็น skin น้ำแข็งนะครับมังกรน้ำแข็ง ส่วนตัวผมเลือกเป็น skin นี้นะครับ ถ้าถามว่าสาม skin มันต่างกันตรงไหน มันก็ต่างกันแค่ detail นะฮะต่างกันแค่ detail แล้วก็ความสวยงามนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแนวธีมสีฟ้านะครับอันนี้สีเขียวอันนี้ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ แต่ผมว่าอันนี้ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็อันนี้นะ ค่อนข้างสวยอันนี้ผมว่า มันดูเรียบๆนะฮะมันสวยนะแต่มันเป็นเรียบๆแบบสวยแบบเรียบๆนะฮะไม่สวยแบบหวือหวานะ อ่ะโอเคนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดของ skin นะฮะหรือแฟชั่นนะครับ โอเคไป อย่างต่อไปนะครับก็คือ ฉายานะครับ ฉายานะเข้ามาที่กิจกรรมนะนี่ เป็นฉายาตัวนี้นะครับ อ่ะก็เป็น ฉายาถาวรนะชื่อว่าวันสดใสนะครับนี่ ฉายาซัมเมอร์ชื่นใจนะครับ คุณสมบัติยุทธภัณฑ์นะครับ พี เดฟ บวกหกร้อย เอ็ม เดฟ บวกหกร้อยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเปิดเนี่ย พี เดฟ บวกสามร้อย เอ็ม เดฟ บวกสามร้อยนะฮะ โอเค ต้องกดเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ นั่นก็เป็นแฟชั่นที่เขาให้นะฮะ ก็ไม่ใช่แฟชั่นสิ ฉายานะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไป ใช้เป็นฉายาขั้นสูงดีกว่านะ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เขาแจก แจกค่อนข้างเยอะนะฮะ แค่แบบ แค่ใส่ skin เนี่ย พลังก็บวกเป็นแสนแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดบวกประมาณ หกเจ็ดหมื่นนะฮะ ใส่แค่แฟชั่นอย่างเดียวนะครับ บวกค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ฉายาอีกประมาณเกือบเกือบหมื่นนะครับ ก็ไม่ถึงหมื่นหรอกนะ ฉายานะครับ ไม่ได้บวกเยอะนะ เอาโอเคนะครับ วันนี้ผมจะ พาท่านผู้ชมมาดู ดวลศึกราชานะครับ แล้วก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดันเจียนศึกกองทัพนะฮะ หรือว่าศึกโลกนะครับ โอเค เราเข้าไปที่ท้ารบ แล้วก็ไปที่สนามประลองนะฮะ อ่ะโอเค เข้าไปที่ดวลราชานะครับ ตกซ้ายบนนี่ เราจะดูกันที่คู่สุดท้ายเลยนะครับ คู่ที่สามแล้วก็ไล่ขึ้นไปเป็นคู่ที่หนึ่งนะฮะ อ่ะ คู่ที่สามนะฮะ เป็น คู่ที่หนึ่งคือคู่แรกสิ เออ อันดับสี่นะครับ เจอกับอันดับสามนะครับ พลัง พลังก็แปดล้านเจ็ดนะครับ เจอกับเจ็ดล้าน วี ไอ พี เจ็ดปะทะ วี ไอ พี หกนะฮะ วี ไอ พี ค่อนข้างสูงเลย วี ไอ พี สูงมากนะฮะ ทีมซ้ายเล่นวุยกกนะครับ แห่หัวตุ้นแทงไปจังหวะนี้ บุญเอ๋งเนี่ยเจ็บหนัก เอาเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ทีมขวามือก็เล่นเป็นง้อกกนะฮะ ตัวละครหลักเขานี่ติดขี้ที่เข้าดีจริงๆนะ ไต่เกี่ยวนะ เพิ่มพิโรธยี่สิบห้าแต้ม ยี่สิบห้าแต้มเนี่ยเยอะเอาเรื่อง อ่ะโอเคนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ทีมขวา อ่ะซุนเซ็ก อืม ทีมซ้ายเลือดขึ้นมาเยอะอยู่นะฮะ ตอนแรกถ้าจับไม่ผิดนะครับซุนเซ็กอันติทีเดียว ทีมซ้ายจะตายสองตัวนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ตายนะแสดงว่าทีมเขาอัพพลังลบมานะครับ ก็แง่ละใครจะมันใครจะย่ำอยู่ที่เดิมนะฮะ <laughs> ทำไมค่าพิโรธซุนเซ็กมันลดลงเรื่อยๆแบบนั้นนะ โจมตีปกติทีไรลดลงไปยี่สิบห้าทั้งทีนะครับ โอ้โหแฮหัวตุ้นแรงมากนะฮะ แทงซุนกวน แทงแบบตีปกตินะครับซุนกวนเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยนะ เกินครึ่งหลอดด้วยซ้ำนะฮะแรงมากนะครับ แฮหัวตุ้นเสียบมา เสียวเกี้ยวกับบ่อเกิดแล้วหนึ่งนะฮะ เหลือตัวละครหลักกับไต้เกี้ยวนะครับ ดูซิใครจะเป็นคนปิดเกมนะ น่าจะเป็นแฮหัวตุ้นนะแบบนี้ ยังนะครับยัง เอาเป็นเตียวเลี้ยวปิดเกมนะฮะ โอเคก็เป็นทีมซ้ายมือได้รับชัยชนะไปในตานี้นะครับ ต่อไปเราจะดูที่คู่ที่สองนะครับ ก็จะเป็นอันดับสามมาเจอกับอันดับสองนะครับก็พลังแปดล้านเจ็ดกับแปดล้านสี่นะฮะ วี พี เจ็ดกับ วี พี แปด ศึกนี้มันแน่ๆนะฮะ วี พี ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ทีมก็ line up คล้ายๆเดิมนะก็เป็นวุยก๊กปะทะง้ออีกเช่นเคยนะฮะ ทีมซ้ายแถวหน้ารู้สึกจะติดเผาไหม้ทั้งแถวเลยนะครับ ทีมซ้ายก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะ เอานั่นไง <laughs> ทีมซ้ายมือได้เปรียบแล้วนะฮะจากการออก skill ของ เตียวเลี้ยวนะครับทำให้ทีมซ้ายได้เปรียบขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเก็บบุญเอ๋งได้นะครับบุญเอ๋งเนี่ยตัวป่วนเลยนะ อ๋อมีท่านผู้ชมท่านหนึ่งขอมานะครับว่า อยากให้ผมพาไปดูเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ขออภัยนะที่ผมยังไม่ได้ทำนะฮะเดี๋ยว เอ่อ ผมก็ไม่กล้ารับปากเนาะผมกลัวผมจะไม่ได้ทำนะฮะผมกลัวผมลืมนะก็ไม่กล้ารับปากเดี๋ยว ถ้าวันไหนผมว่างจริงๆผมจะทำให้ดูนะครับผมจะทำให้ดูนะถ้าผมว่างนะครับพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะ อ่ะตอนนี้มีคลิปคลิปหนึ่งนะที่ผมทำตั้งแต่เจ็ดเดือนที่แล้วนะครับ พาทัวร์เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะ อันดับหนึ่งถึงห้านะครับสองอันดับหนึ่งถึงห้า คลิปคลิปนั้นนะครับณตอนนี้ยอดวิวก็ สองพันหนึ่งร้อย วิวแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อย วิว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคือ เข้าไปดูเยอะมากยอดวิวเยอะมากนะครับ เกม OMG สอง เนี่ยคนเล่นค่อนข้างเยอะนะครับ เกมอื่นๆที่ผมเล่นเนี่ยถ้าผมอยู่อันดับ arena อันดับสนามประลองประมาณเอ่อสองร้อยเนี่ยจะเจอบอทเยอะนะครับแต่เกมนี้ผมอยู่ที่อันดับสองร้อยเนี่ยไม่มีบอทเลยนะมีแต่ผู้เล่นนะครับ เห็นได้ชัดว่าคนเล่นเยอะนะเกมนี้นะครับ เอาโอเคเรามาดูที่คู่ที่หนึ่งนะฮะไม่ใช่คู่ที่หนึ่งสิเป็นคู่ที่สามแล้วนะครับเพราะว่าเราไล่จากล่างขึ้นบนนะก็เป็นคู่ที่สาม ก็เป็นอันดับสิบเอ็ดนะครับเจอกับอันดับหนึ่งนะครับพลังก็ แปดล้านหกนะครับกับห้าล้านหก พลังต่างกันถึงสามล้านเลยนะครับ ก็เป็นง้อปะทะโจกกนะฮะ นานนานๆจะเจอนะครับโจกกเนี่ย บุญเอ๋งทีมซ้ายมือโดนปิดกั้นนะฮะเป็นความสามารถของ skill กวนอูนะครับ จูลงฮะอันติมา ไตเกียวก็เจ็บเอาเรื่องอยู่นะครับแต่ด้วยความที่ว่าพลังรบมันห่างกันมากนะฮะ ไตเกียวเขาก็ค่อนข้างถึกเลยนะ เก็บกวนอูทีมขวามือไปได้นะครับโอเคค่อนข้างเยี่ยมนะ เรียบร้อยฮะไตเกียวทีมซ้ายไปละนะครับโดนจูล่งตีปกตินะครับ โอ้โหเมื่อกี้บุญเอ๋งฮิวเลือดเป็นแสนเลยนะ โอ้โห skill damage skill ห้าแสนกว่านะครับ ก็พลังรบมันต่างกันมากอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ดู เดี๋ยวเราไปดูศึกโลกกันนะครับ ไปดูกันว่า skin แอนิเมชัน skin เนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมเราเปลี่ยนแฟชั่นมาใหม่นะ แอนิเมชัน skill มันก็เปลี่ยนใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะคนนี้แล้วกันนะฮะล้านหก พลังต่างกันหนึ่งล้านนะครับ ทีมผมจะเป็นซุนเซ็กเปิดก่อนนะครับโอเคเก็บได้หนึ่งนะฮะ ดิโป้โดดมา จู ซุนเซ็กผมติดมึนงงไปแล้วนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร เสียนเท่านะนี่ฮะ แอนิเมชัน skill นะครับนี่มังกรน้ำแข็งโดดใส่นะครับแหม แอนิเมชันมันสวยจริงนะฮะ ทีมขวามือก็ แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> แต่ว่าซูเซ็กผมมันติดมึนงงนี่สิปัญหานะ โอเคเก็บลิโป้ได้นะครับ ลิโป้ damage ก็ยังไม่แรงมากนะครับเพราะว่า มันต้องตีบวกเลเวลลึกๆซะก่อนนะครับมันถึงจะโหด หลายคนก็พูดแบบนั้นนะฮะว่าก๊กกองกำลังเนี่ยมันต้อง ตีบวกเวลสูงๆนะครับมันถึงจะโหดนะ บวกหลายๆขั้นนะครับบวกแปดบวกเก้าอะไรถึงจะโหดนะครับ ก็คงต้องเป็นปีเลยแหละ <laughs> แต่มันก็เล่นได้นะครับมันก็เล่นได้นะ ถ้าลิโป้มันไม่ตีหมู่ skill มันจะแรงกว่านี้นะครับ ถ้าลิโป้ตีสามเป้าหรือตีสองเป้าเนี่ยเหมือนกับก๊กอื่นนะครับบอกเลย damage จะรุนแรงมากนะครับ ด้วยความที่ลิโป้มันตีหมู่เนาะ skill มันก็ไม่ได้แรงมากนะครับเพราะว่ามันโดนลดเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งตีใส่เป้าหมายเยอะนะครับมันก็จะโดนลดเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะ เอาเรียบร้อยนะครับ จัดไป สองหมื่นแปดพัน damage โอ้ คนนี้ก็ล้านหกนะครับคนนี้เล่นเป็น วุยก๊กนะ วุยก๊กนะครับมีโจโฉแล้วก็แฮหัวตุ้นนะฮะมีเตียวเลี้ยวด้วยนะแต่เตียวเลี้ยวเนี่ยเอาไปยืนตำแหน่งที่ห้าเลยไม่รู้เอาไปยืนไกลจังนะ ตอนแรกผมมีทองอยู่ประมาณ สามพัน นะครับ ก็เอาไปซื้อเศษขุนพลมาทำจับคู่นะฮะ ซื้อเศษมาทำจับคู่นะครับ ผมก็มั่นใจแล้วแหละว่าผมจะเล่นทีมเซตนี้นะครับ จะเล่นเซตนี้เลยนะฮะ ซุนเซ็กจิวยี่ซุนกวนตัวละครหลัก ไต้เกี้ยวเสียวเกี้ยวนะ ก็คือจะเล่นเซตนี้เลย ทีนี้ก็ไล่เก็บพวกเอ่อ เศษขุนพลนะฮะ เพราะเอามา เอามาทำจับคู่นะฮะ เอามา เอามาใส่ในช่องจับคู่นะครับ จะได้บวกพลังเยอะๆนะ ตานี้ก็ตึงมืออยู่พอสมควรนะครับ ตานี้ แต่ก็ไม่เกินมือนะครับ จิวยี่ยิงไป ลดเลือดศัตรูได้เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเลี้ยวอันติมา ยังเก็บใครไม่ได้นะครับ ทีมเรายังคงถึกอยู่นะ เรียบร้อยนะครับ ซุนเซ็กปิดเกมไป คนนี้ห้าแสนนะครับ มีไต้เกี้ยวก็ไม่ใช่ไต้เกี้ยว ตัวละครหลักกับจิวยี่นะฮะ แล้วก็มีเสี่ยวเกี้ยวด้วยนะ นั่นไง จิวยี่ติดตาบอดนะฮะ โอเคเยี่ยมเลย เขาจะว่าผมรังแกหรือเปล่าเนี่ย อ่ะตัวละครหลักปิดเกมนะฮะ ไม่รู้จะปิดลงไหม ไม่เหลือ โอ้ยังเหลือนะ เหลือจิวยี่อยู่เรียบร้อยนะครับ บางอาจยืนนานนะฮะ เรียบร้อยเลยไหมล่ะ อ่ะคนนี้คนสุดท้ายนะครับ โอ้เลเวลเก้าสิบเลยเหรอ มันขึ้นว่าเลเวลเก้าสิบนะฮะเมื่อกี้นี้ ลิโป้เขาโดดมา ติดมึนงงไปโอ้ติดมึนงงสามตัวเลยนะ มันก็แย่อยู่นะฮะแบบนี้ ก็ทีมเราจะเสียเปรียบเพราะมึนงงนี่แหละนะฮะซุนเซ็งตัวละครหลักนะครับ อ่ะหายมึนแล้วนะ หายมึนแล้วนะครับ นั่นไงลิโป้โดนขี้หน้าหันไหมล่ะ โดนขี้หน้าหันเลยนะครับลิโป้ จิวยี่ครับ ยิงเพลิงใส่หน้าไป เหลือตัวละครหลักนะครับ ดูซิว่าใครจะเป็นคนปิดเกม เป็นซุนเซ็กเป็นคนปิดเกมนะฮะ โอเคนะครับ ท่านผู้ชมก็ เดี๋ยวผมขอแคป ขออนุญาตแคปหน้าจอก่อนนะครับ อ่ะโอเค แคปหน้าจอไปทำหน้าปกนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ติดตามทั้ง สองร้อยยี่สิบสี่ ท่านนะครับ ผู้ติดตามขึ้นมาไวมากนะฮะ ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดติดตามเนาะ ก็อยู่เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ผมสัญญาว่า จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะฮะ วันละหนึ่งคลิปมีแน่นอนนะครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ใครที่เจอคลิปนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ บ๊ายบาย